เฮ้ดอกดอกเวจิตกุกลิไต้สอดนิดาพ้ากอดดีกว so ่าดอกดอกเวยู่ดอกตัส่ดขาเนดอกเตวตามุก่อที่ารุมาตั้งส่ดขานีนเวได้เลยแมเนเจอร์ออนไลน์ตังศอเอาไว้กู้เหรอเวลาได้ตั้งสอดนขายาคู่ต๊ะป็กรูเปาสาตกุกเนาะเตวิดาจิตใจอีดวนจินจับลุมตัวผอบทับกระชินบีบให้เจริาสงบสึกกับพม่าตั้งสอคู่ต่อกววลด้อยู่กลจนนี่หรือว่ากยอกลนี่เตวิดา breaking เราอีโกโวอวดตากซอตะรูพ่อตีขาไวว้กระชิงอกกุ่กผ่านดูตะห่านเดดี่อเด้อกัมันนี่ช่ย้ยบตกระชินนี้ก็มาประตูตาขาดอดอกไปย่อนนี่ล้ตาก็สอเนี่ยเด็กยเราไม่ได้แพ่คุยนุยที่รกิจีเย่แพมืชาคอจิตนารีเย่ที่คุยบันนี่เพ้่อ,อปุกีนี่หอ้อเอาเวเนี่ไม่ดอไม่ได้ตะรจตาหัว,หวจูวโคตะฆ่ากันดอก เลอะอเกเทพดาอัสาลเลอะก็ไปหยอกผู้ดอกก็ลึกดุติเทพพันธุ์นี่หรอเอออาเวนี่ดาเมเวดาเอ่อตังสอบคู่ต่อเนาะหรือว่าถ้ากุยเนาะเข้าไปดาตังสอบคู่ต่อพล่ะกุยเวดาจิตใจเกเวดาเลอะอ่าก็ชื่ออตุโคระณีอามิเวดาเลอะอินบัลละอ่าเมเวดาเอ่อก็ชื่ออตุโคผะโตเทเวดาตรูปโคที่เขาเลยอยู่นาน เรตรวงตาพอต่อที่โอตบลอนใหญ่นี้เจวด้าดีโดเดก็ชอบตนนีวดาเลิกก็นี่นเนี่ยกับว่าประตูตาขานเราไปยอ่อเทเวว่ามึงดูคนไรเลากูคุยนี้ตาชอบตนนีตีนี้ตระมมาไว้ด้าเลยยาตบลอลี่เวด้าเพในคราวนี้ตรุนี้เดอชอบตนอันนีเวียด้าเกลี้ยงอ่าเลิกก็ให้เราคุยเวดาไปยอ่อ ลุวิลาโชดปนี่หนิเตเวด้าเลตตุมมากเวด้าติใจหนิอะทักเกโทปาดโคหนิห่อตบหลอหลีเตเวด้าเพนี่คานิเดลเลตตี้ตบ้าบ่าพอโคหนิเดโคบูลเลตตรูอะทาโชสนินนันนาดุโดมมื่อโคหนิเดกอกกังดิบะให้ลุวิลาโชลบะยอจิปูตบว่ากะเดเตเวด้าอะโคซตานอหนิบะยออะวิตัดสุตตรูอะต่ามาเวเดอะทักเกโทหนิอิจใจอะโคตบัวใหญ่บลังดะละกะฉี่ต้อโคด ขอตีาเวด้ตุโคเอบัลัว่ากัละเดวตาก็ซนี้กุยเวด้สุเมาจะด้แพคุยนุยกินโรกิจิเย่ก็เชียงตังก็ซนนะคะโกนามีเละกช่น s u b สเ r a e media เอาไว้ปาพลาทอเวด้าจะจอีเนาะเวได้เลวอวอุตาก็โซก็กยีตะรู้ในข้อตีข่าวดว้าปตุโคเอบัลัเอาไว้ไม่เวคไอโอ กชิงอัว่าเปิรลอชินนโดมิสโกเวดาสุโคเกิร์ตเวด้าอดูกระเิ่เลือกระชิ่งสุปูเคไอเอหลอบ้าตาพ่อที่เข้าไปได้เลยยูนานตรุกอนี่หรอเออตาคิตะรุเลตัดิเลกุยโดเวด้าซุเมญ่าเจจ่าอีเตเวด้ากิตตะรุแตไครนี่เดอกระชิ่งอัตตากระสอดตนินตะกระชิ่งซับสตนมีเดียนี้ปาพลาดพวเวเวอันมอกอนี่ตาคิตะรุที่พ เกทโฮพระเจ้าสารึลาท่อนมีตนเราปุกิรีเอ่ออะคอมโยนีอะเวตะกรุพ่อติค่ะพระเจ้าปิโคอินบาลันลือลาท่อนมุยดอลีอุเวปลนี้ตากะซ้อนนี่กวยกะดอเวดาจะจาอิเนาะเตเวดาเลออ่าถ้าครึเหลือตาพ่อเกทโฮตําบลยาปะนี้ตาที่จักคนมาสัจจาอิ การค no I mean. ิดไคุณไมาใจใจเดวได้เลยต้อรู้ดีเด้อเอาเวกุเอมือไว้ได้สุูุอินบัละหรอคีไอเอคีไอโออสุขุตเกตุกะอีเลิกกันแล้วอุภูเลยอยู่นานเดวได้จิจานี่เนเอาเวทถูกท่าไว้ได้ตะกูเก๋เนาะปกเกวมือนานเลยนะเกะเฮ็ดช่วาสากปกก็ตุสุกุตากิตากลุบบ้าขาดที่เชื่อก็เชเจีบโ้าานะจีเนอยู่เกิดได้ใจเจหลังจากในพลอบัละข่้ม ชายแดนเข้าไปในจีนแล้วก็หายไปขาดการติดต่อและไม่ได้เดินทางกลับมายังรัฐคชินอีกเลยตเตวิศาารัตนเลือดสุขุเอ็มวันละคอขอไปได้เลยตรูกก็เพนนี้เลยตเตว,วิดานนอปาโลมาผ่าโควิดแล้วลูกเราปลาเซกรอนเดอร์ตันี้บ้าโดด,ด,ดแต่เฮกิ่งได้กินเลยกรชิ่ก็หรือเปลาเตวิดาดิ้นี่เออตาไม่เตลุลุดหรือตามมาใจดู แต่ไม่พปกควาต้ามาบนามไม่ป่าลมมเจลมมในบ้านดูผมมืนอชุิเนาต่ไม่พปกควาต้ามาบด้านใครวิบนี้ต่างก็สอนอยู่เด้อเออเวเดจใจอีเดอะเคชเนซับสเตทมีเดียเอาไว้สีกระดกเวดจิตใจอีเนาะแต่ยีเวเดเลยอ่าตาละเกี่วกับตาจิตใจนี้ไม่เวเดกะรุอัตตาโตน่งเวดเอ่อเลตบูดีต่อะเคชชนนี้ก็บ้าประตื่นเวเด อาตาขาลอดสายเราไปย้อนี่รอบ้ามือคนอะไรเจอไว้ได้ล้อกัวเพเพนี่นี่แล้วก็เชียงตาลอก็ใครนี่เด้ออ่าเรชอบลอดเราเวไม่จีนนะไม่วลาแ้ก็เชียเวโคนี่วัวว่าเพนนี่เด้อเว้ยพวกเนยเราเวไหลจาดอมไม่สชก็ไได้ก็เชีงอาสืกเล่อผ่านดัวลอตาลอเวนี่เจว้กใครนี่เกิาไว้ได้ตาดูตาหยาลอดตบลลลา โดตาลบบาปาทุกคนสนใจตัวโลกบัวเพิ่นนี่มีสึกว่าหน้าตาเราแต่ต่อเลือตรูเลือละขาว่าหน้าอึกลูเวกว่าอามากินหรอตาลือตรูนี่ดิจะเจอเตเตลิตมุกอาสิอบลอเนาะอะเวเมปัวลามึกกลูเวกว่าตบ้าตาเฮียมึกกลูเวกว่าบ้าดูบ้าเตเฮียสุบ้านกว่าว่าอเมริกาเร็วบ่ค่าตะโคตาตัวนี้อะเวตึเตเฮียสุมนอร์จีบ้า อเมริกาเหรียญได้เกี่ยวเวรียญได้อเมริกาจริงๆเนาะ Nó ตบลิไว้แล้วบ้าอะโคตันตอนนี่อะตาอะบ้าลุบ้าพวกพวกคนเนี่ยตาป้าลุบ้าที่ที่เจ็ดทีนี้บาเอออะโคตันตอนนี่กระฉิ่งเนาะเปยอคาลอตาตานี่อาล่าเนาะอะเวลามึกรู้เวลากว่าบ้าดูเนี่ยเนาะอะโคตันตอนนี่มันตบบ้าเฮ้กับบ้ากับบ้ามาปตูนี้ชูเหรอไม่มาปตูบ้าดูตามมึกรู้เวลากว่าเนาะฮาวฮาวเลยหรอแต่ข้อนี้กวยดอว่าสุเมียนิอ่ะเตไว้ตาเลตรูเอเลบลอเลยว่าดา อเมริกาเวกว่าแล้วก็เชโกนีโดนทุกอย่าง <c oughs> โยกวไว้ได้ใจิตใจได้เข้าไปลงทุนขุดทรัพยากรธรรมชาติหลายประเภทในวัดก์เข็นอเลียมาเวด้าเดอะมึนเวกิลับเราหยิบมีตาทอดทุ่งอเวด้าเลียมาเวเาเด้อดอาอเมริกาเวกว่าบาราโดเอ่อตาถูตาโตเลนเนชั่นเนี่ยเติมลืมโยกเาลอชอร์ดากวัวเวด้าเลยเรเอิร์ธเนา เรอเอนี้อาเวมีเวได้ตาถูกตาต่อโลคอหลาตคาะเอ่เอาคุตันโลคอลเพื่อเตาดูตาหยาหนีเดบ้าดูบาที่ไว้ได้ตาเชือท่อเชือหล่อไว้ได้เรอเอหรือกะฉชียก้อนเลยกันเลยไว้ได้เลยตรุก้อนนี่เนาเออเฮตตาคอบเพื่อเรืเจาไว้ได้คอบเพื่อเรือตาดูตาหยาคนีหนอกะฉชียตึดตี้ผ้านีเด้อตะเลยไว้ได้ตาเชือเรอเอหรือกันเลวไว้ได้เลยตรุกอบา เอออากูตัดตอนนี้เดี๋าควนุมเรืตรูเนเดี๋ราสอตัวนีไว้ได้ก็ะเชงและเลอาบโบดี่ตดแกก็ประตูกิตาดูภานาตะนกิอกมาไว้ได้ตันีบาเอออากูตัดตอนนี้เาม่ปลุกเวก่อนี่ยบ้านดูเพนี่พันนี่หรอตเดแลรเอินี่ไม่ไวได้ห่อะตถูกตตอนคเลยบ้าตาคืออโกดอกอาอูอาดอเพนีจิหรอเอออากูตตอนนี้ตาดุตายากเคเทอดอกกระเชงอนี้เเปลไว้ได้ตาถูกตาตอดใคร เลนนูลึตรูกวาอะโคตาดตอนเดบาตรูตมมึงบาเนาะตรูกู้เท่าไปลาตาเออตาโตลือเอ่อเกจิอะพะโคนี่หลอเวบลอตากะซอกวยกะเดเวลาจาอีเนาะตะคาดอจีเทวดาตาลึกเกจิอะสุอีนี่เดอะเวเอ่อมาเวลาตารีลมมุลุดอเอ็นจูจีเนาะตาลึกเอ็นจูจีนี่เดเมวาดาก็เปยอ อ่าบรรุกสกเลตตะพื้นเดีาได้ยกก่อเลยเวรัฐบาลเงาหนี่นาราเอากู้ไดตอน้เดเอาเวดได้แล้วก็เชอตัตลบปุนเดเดอู้ซิโกเวดเราไปพีดีเอฟที่ติดผ้าเลามาโลซีท่อสารเลดัสซกเวท่ติดผ้าขาเราได้สารเาไปหยอดสิบรรดุนเราสารทอเล็กคิโรคิชีหกสิบสี่ ออกสบออกเจือนะคิช um. ิเตอร์ลากูกีนี่เอออกตาราเนี่ยซาราฟเนี่ยวีอะล็อกกี้นี่กระฉิงกอกบุตะมุตะขุโตวะดะนอตะบลอนละบานี่หลออุบวานี่กวยหลอเวเจวะดะเลตะรูอะทักกั่วไปดัดตุคู่เองบัลละกระฉิงยาตุคู่ผัดโดเลกันเลอู้พูดตะบลอนใหญ่ดอพ้อตี้ข่าวไว้ดาดอตะปราดที่ไว้ดาบานี่อะเวอีหลอเมนไว้ดาเกเลตะบู เลือตรุมาสิกบะดอ MNDAA บอกละกูก e ้าเลออะปุกุเปเนอคานีเดอเวตรุนี่เมนิจูเวดากูก้านี่ก็ไปฮิรอกกุ่ยเวดาไปโยเลลาชออเวเนาะอะกูตัดตอนนี่เดกูถอดไปตัดจุแล้วกูโบชินากูก้าเนี่ยที่ให้อาค่าจิบาบาซนาจิลึกขีนี่เดปกติที่บานเลออคอปลือตรุอะตัสฟอเดนี่นี่เด lucky bunny na ko kan mai lucky กว่าลาชู่เลยประโยชน์อาชีพนี่หรอเออ aku tanda ni der pemi ba kwang tak i sering to fen indicator wa kinui atahu ta lucky blood blood la occurs tem ko tani feel toxicity lui ni de de ru ni คือไม่นักและก็บ่ดีหนอที่ตอนได้ FNTAA ที่ lucky วัยดาเอ่อลาชู่เลยประโยชน์อาชีพ aku tanda ni der fen indicator เพราะกันเตที D ่หมาหรืออเวน MNDAE ควนนี่นะแต่บัดทาฮิรควยว่าลัคกี้ดันเอมาดบาลบะเนาะอเวปอข้อตึกกับไปได้โกก้างอัศวินโคพาโดกัวมีเลยเพ่งดาชุงมาเวลาจริงๆนี่สิเหรอเนาะพ่อมูติเวดาเพเนวีปลอนิเดตาเตเฮกิเดะลัคกี้ดันมาป่ะล่ะเนาะช่อตะณีปลีวิลาจันนี่เหรอลัคกี้นี่เดอเว MNDAE เดบาฮีเวลาซันนี่ นอไม่ที่เราุยไปได้ลาเชื่อเลือกไปยอนจีบไปเนีบุปผานีเดบาทีว่าเลือกเผืตาซุ่นเนี่ยเอวบัตาปลากระดาษกี่ด้อเอไว้ฮกิเปอร์ทกระดาษก็ได้เออนี่ยหรอเอออาคนตาดอนี่เด้อเอาเวนี้หนอไม่ไปได้ตับรูอาตาคู่ทอพาลอกเลงตบูกระดอกเลือกกระเองพอคู่ดีต่เดอกับีพลอนีช่วยได้เลือกกระเชงกับว่าปิตื่นได้ตาขาดเราไปยอนนหรอตาก็ส่วนก็กลัวไปได้ตื่นแ่นเนี่หรอ การไข่ตากว่าจะผัดด้วยเนาะเอ่อเอาไว้ไม่วารูอตาหัวจิบก็อา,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 ออาคูตตอนนี้เดก็รูดูโอดีเปพูหลอกไข่แล้วอาคอูเปแผนนี่นี่เนาะกระเชบราลี m n t e a ตับลราลีเนาะเจอกันเลที่ n l e เมื่อเออหรือว่าอยาก้อในตบูรตาเดิมตอบรูปั้ยไปอตานี่เลบบูหรือว่ายาตเลือเอาไว้ได้อินเดียดดมาทานนีแหลบางลรเทศกว่าอยา เอออาคูแต่ตอนนี้เดอยึช่วมาตั้งล้ทักว่าทักเคยนอย่างนี้ตู้ป่ะเต็นสิจิบ้านอต้งเลือตรู่เนี่ยบ้าบ้าบ้ามดูคนตัเลืออีอีอันตั้งจนากีอ่าตรงมุกลุ่มเกว่าวกับชิเลยเนาะป้นเลือดแบนี่เนี่ยอาคูแต่ตอนตบปุยเท่าไหรได้กาะสินภาพย์สู้ทิพยอแล้วก็บกิดเชื่อไว้ได้ตบปุยเท่าไหร่ิตเด้อก็ยุตะกลุจูไว้ได้เลิอเปล่นเลือดประหยอน์ปล้นเลือดนี่เกิดตู้มาเลือูตนี่งก่อนเอมเมาีู ตากอตักเฮผันรุ่นเราหัวจิ๋อเอ่อกูแต่ตอนนี้คักไข่คือกูเวลาคือขีคารีเอ่อคักสุญญาเนี่ยบ่หยุดดอกมีเคยตรีเคยตรุกเคยบลีดออีอีคู่อย่างอีอีมีล็อกเตอร์ต่อที่ดึงมาละเจาะเหลียวไว้นี่โอเคเนาะเอาไว้มีเวลาไปย่อตากกูดอผาลอตากกูกูต้อง लर्न ทีอีพอคู่เหตุการณ์ครบลมหรือพวดตี้เข้าไปดาตึงก็เอมบัละเอ่อดิเตอร์กับบินิจูไว้ดาหรือเอ่อกระฉิ่งกับแบบปฏิกับดาตักขันไปย่อนี่ลอ បាទផ្លាតដូចនិយាយតបុលក៏3 5 6លោះតាបល